เราจะยังอยู่กันในเรื่องของเศษส่วนจำครั้งที่แล้วได้ไหมที่เรียนกันไปเรื่องเศษส่วน
จำได้ค่ะ
อ่า ครั้งที่แล้วไหนลองทบทวนความจำหน่อยซิว่าเศษส่วนมีกี่ประเภทเอ่ย
ได้ค่ะ จับ
สามประเภทใช่สามประเภทไม่ใช่ประเภท
มีสามประเภทสามประเภทมีอะไรบ้าง
มี
ค่ะ
เป็น
เศษ
ส่วน
เศษเกิน ส่วนเกิน
อ่ะ ครูช่วยอ่ะอันแรกเศษส่วนแท้ ก็คืออะไร ตัวบน ที่เป็นตัวเศษอ่ะ นี่ ตัวบนที่เป็นตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วนที่เป็นตัว
ตัว ล่าง
ล่าง เราจะเรียกเขาว่าอะไรลูกเศษส่วนแท้
เศษส่วนแท้
อ่ะ
แล้ว
อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง ต่อมา เราเรียกเขาว่าเศษเกิน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเศษเกิน
เศษ
มันทำไมลูก ตัวบนที่เป็นตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วนที่เป็นตัวล่างหรือทำไม
หรือเท่า
ตัวบนและตัวล่างทำไมเอ่ยเท่ากัน
เท่ากัน
ถ้าตัวบนกับตัวล่าง หรือตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยเท่ากันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก จำได้เปล่า
หนึ่งครับ
หนึ่งครับหนึ่ง
มีค่าเท่ากับ1เช่น เช่น10ส่วน10จะมีค่าเท่ากับ1หรือ
หนึ่ง
1,000ก็ได้เลขเยอะๆเลย 1,000 1,000ส่วน
ทำไมมันเหมือน 16เลย
1,000 แบบนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ
หนึ่ง
1และสุดท้าย จำนวนคละ จำนวนคละ เขาจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาลูก เขาจะมีเลข นี่เห็นไหม นี่เห็นเลขตรงนี้ไหมเลขที่อยู่ข้างหน้าเศษส่วนเนี่ยเห็นไหมลูก เขาจะมีเลขข้างหน้าเพิ่มขึ้นมา และข้างหลังก็จะเป็นเศษส่วนแท้ ถ้าเจอแบบนี้เราจะเรียกเขาว่าจำนวนคละ เวลาอ่านว่าไงลูกให้หนูอ่านตัวเลขข้างหน้าก่อนก็คืออะไร2เศษ1ส่วน3
อ๋อเศษหนึ่งส่วน
2 เศษ1ส่วน3อ่ะ อันนี้เข้าใจเนาะ อันนี้ทบทวนของอาทิตย์ที่แล้วอยู่ คราวนี้เรามาลองดูที่จำนวนคละกัน เราจะมารู้จักจำนวนคละให้มากกว่าเดิม อ่ะ จำนวนคละใช่ไหม จะมีตัวเลขข้างหน้า1ตัวและข้างหลังเป็นเศษส่วนแท้ อ่ะหนูดู ที่ตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าครูให้รูปมา1รูป เป็นรูปนี้ หนูจะเห็นได้ว่าเขาให้มากี่รูปลูก
สองลูกค่ะสองลูก
เขาให้มา 2รูป อ่ะ อันนี้คือรูปที่1อันนี้คือรูปที่2 ถูกไหม
สอง
อ่ะ แต่ว่ารูปที่1เนี่ย เขาทำไมระบายสี ระบายสีทำไมเลยลูก
เต็ม
ระบายสีเลยเขาระบายสีเต็มกี่รูปลูก
เต็มเลย ลูกค่ะ
เขาระบายสีเต็มๆเลยเนี่ย
ค่ะ
1รูปถูกไหม อ่ะ แล้วหนูดูที่รูปที่2รูปที่2เขาระบายสีเต็มรูปไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ไม่เต็มถูกไหม
ไม่ค่ะ
ดังนั้นให้หนูดูว่าเขาแบ่งเป็นกี่ส่วนลูก เขาแบ่งเป็นกี่ช่อง
สองไปสาม
สามช่องค่ะ
เขาแบ่งเป็นทั้งหมด3
สาม
ช่อง และเขาระบายสีกี่ช่องลูก
สอง
สอง
อ่ะ ก็แสดงว่ารูปที่2เนี่ยจะได้ออกมาเขียนเป็นตัวเลขก็คือ2ส่วน3ดังนั้นเราก็เอามารวมกัน เราก็จะได้ออกมาเป็น ถ้าเราเอามารวมกัน ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ลูก จะได้จำนวนค้าออกมาเป็น1 เศษ2ส่วน3นั่นเอง
สอง
ส่วน
เวลาการเขียนตัวหนังสือหรือการอ่าน หนูก็จะอ่านว่า1เศษ2ส่วน3
สาม
อ่ะ อันนี้ยากไหม ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่2อ่ะ ครูให้รูปมา ครูให้มาทั้งหมดกี่รูป
ห้า
ห้าลูก
ลูกค่ะ
ฮะ
ห้าลูก
อ่ะครูให้มาทั้งหมด อันนี้รูปที่1อ่ะรูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่
สี่
4แล้วก็รูปที่5เขาระบายรูปเต็มๆกี่รูปลูก
สี่
สี่ค่ะ
อ่ะ4ใช่ไหมอ่ะหนูก็เขียน4ไว้ก่อน อ่ะแล้วหนูก็มาดูรูปสุดท้าย เขาแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ช่องลูก
ไป
รูปที่5รูปที่5รูปสุดท้ายเขาแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ช่องลูก เขาแบ่งวงกลมเป็นกี่ช่อง
สี่ช่องค่ะ
อ่ะ4 ช่องใช่ไหมอ่ะหนูก็เขียนส่วน4ด้านล่าง
สี่ช่อง
แล้วเขาระบายกี่ช่องลูก ในรูปที่5เขาระบาย1 2 3อ่ะเขาระบาย3ก็จะได้ออกมาว่าอะไรลูก
สามช่องค่ะ
จำนวนคละในตัวอย่างที่2ก็คือ4 เศษ
สี่สี่
3
สาม
ส่วน
ส่วน
4หนูก็เขียนตัวหนังสือเป็น4เศษ3ส่วน4แบบนี้
สี่
สี่
อ่ะอันนี้ยากไหม
อืม
ไม่ยาก
ไม่ยาก
อ่ะ
ไม่ได้ยาก
ต่อมามาดูที่ตัวอย่างที่3อ่ะ เขาให้มากี่รูปลูก เขาให้มากี่รูปเขาให้มาอ่ะ1
สามลูก
2 3เขาให้มา3รูปแต่เขาระบายสีเต็มกี่รูปลูก
สอง
สองลูก
อ่ะ 2หนูก็เขียน2ไว้
สอง
แล้วมาดูที่รูปสุดท้าย เขาแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ช่องลูกหนูก็นับ1 1 2 3
เก้าช่อง
4 5 6โอ้ 7 8 9หนูก็เขียนส่วน
เก้าช่องค่ะ
เก้าค่ะ
9แล้วเขาระบายสีกี่ช่องลูก6ช่องหนูก็เขียนเลข
หกช่องค่ะ
ช่อง
6ไว้ข้างบน ก็ข้อนี้จะอ่านว่าอะไรลูก2
สอง
สอง
เศษ
เศษหกส่วนเก้า
สองเศษ
ส่วน
หก
เก้า
ส่วนเก้า
2เศษ6ส่วน9ถูกต้อง อ่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่4มีกี่รูปลูก
หกค่ะ
หกลูกค่ะ
หก
มี 6
ลูกค่ะ
เนี่ยหกลูกค่ะ
รูป เขาระบายสี เต็มรูปกี่รูปลูก
ห้า ช่อง
5 รูป
ห้า
ห้า
หนูก็เขียน 5รูปก่อนเพราะเขาระบายเต็ม1
ห้า
2 3 4 5 5รูป แล้วรูปสุดท้ายล่ะเขาแบ่งเป็นกี่ช่องหนูก็นับ1 2 3 4 5 6
หก
อ่ะหนูก็เขียนส่วน
หก
หกค่ะ
6เขาระบายสีกี่ช่อง
สอง
2อ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น
สอง
อ่านว่าอะไรลูก
เอ็ดเอ้ยไม่
5
ห้า
เศษ2 ส่วน
สอง
ส่วน
หก
หก
6 ยากไหม
สอง
ไม่ค่ะ
อ่ะ คราวนี้ มาดูที่ อันถัดไป สมมุติว่าครูให้ ตัวเลขมา เป็น 2เศษ3ส่วน4แสดงว่าครูต้องระบายสีเต็มรูปกี่รูป อ่ะ สมมติครูให้กรอบมา
สองลูก
อ่ะเป็นสี่เหลี่ยม
สอง
สองลูก
สองลูกค่ะ
อ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูวาดสี่เหลี่ยมก่อน จะได้ไม่งง ครูวาดสี่เหลี่ยมมาแล้วเนี่ย อ่ะ ให้หนูทำการระบายสี 2เศษ3ส่วน4แสดงว่าครูต้องระบายสีเต็มรูปกี่รูปลูก
สองลูก
สองค่ะ
อ่ะ
สอง
2รูป อ่ะ ครูก็ระบาย ปึ๊บ ระบาย อ่ะ 2รูป อ่ะ ระบาย แล้วทำไงต่อลูก
แล้วก็
จะเห็นได้ว่าอีกรูปหนึ่งเราทำไง เราแบ่งเป็นกี่ช่องลูก แบ่งเป็นกี่ช่อง
สี่ช่อง
เราแบ่งเป็น4ช่อง แล้วก็แบ่ง4ช่อง แล้วเราต้องระบายกี่ช่องลูกรูปนี้ กี่
สามช่องค่ะ
สามช่อง
หนูก็ระบายไป 1 2 แล้วก็
สาม
3เนี่ย เป็นอัน เสร็จ อ่ะ เขาให้หนูเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน หนูเห็นโจทย์ไหม 2 เศษ1ส่วน5 มองเห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวครูเขียนให้ก็ได้ เห็นไหมลูก
ห้า
อ่ะ 2 เศษ1ส่วน5 อันนี้คือโจทย์ โจทย์ให้จำนวนคละมา ถูกไหม แล้วเขาให้หนู เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ เศษเกิน ดังนั้นวิธีการทำ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย อ่ะ ดูหน้าจอนะ ดูหน้าจอทุกคนนะ เพราะมันจะ
เห็น
ง่ายนิดเดียว มันจะไวมากเลย แล้วมันจะเสร็จเร็วมากเลย อ่ะ ให้หนูเอา ตัวส่วนข้างล่างตรงเนี้ย ตัวส่วนข้างล่างนะ คูณกับตัวหน้า อ่ะ5คูณ2ได้อะไรลูก
นะ
5คูณ2ได้
10ค่ะ
10อ่ะพอได้คูณเสร็จให้หนูเอาตัวที่หนูคูณเสร็จเนี่ยบวกกับตัวบนคือเลขอะไรลูก
หนึ่ง
อ่ะหนูก็เอา10บวก
เอา
1นี่นะเอา10จากนี้นะนี่เอา10จากอันนี้มาบวก1เท่ากับเท่าไหร่ลูก
เอ็ด
เท่ากับ
11
11เวลาตอบให้หนูตอบ11เศษ11นะส่วนดูโจทย์ข้างล่างของโจทย์เขาเป็นเลขอะไรเลข5 หนูก็เอา5มาใส่แบบนี้เสร็จแล้วนี่คือคำตอบยากไหมให้หนูเอาตัวล่างข้างล่างของเศษนะมาคูณแล้วก็บวกตัวบน
ห้า แบตจะหมด
ยากไหม
ไม่ยากค่ะแต่ที่แน่แบตจะหมด
อ่ะใครแบตจะหมดหาที่ชาร์จเลยลูกอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่างอ่ะมาดูอีกเห็นโจทย์ไหมลูก
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะโจทย์คือ3
เป็นแล้ว
เศษ
ไม่ใช่
1 ส่วน6อ่ะเขาให้หนูเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินอ่ะให้จำนวนค้ามาทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินหนูก็ทำไงอันดับแรกคือทำไงลูกน
หก นำห้าเอ๊ะนำหก
ำส่วนตัวล่างมาทำไมลูกมาคูณก็จะได้เป็น6คูณ
กับ คูณกับ คูณสาม
3 เท่ากับเท่าไหร่ลูก6คูณ 3ได้18ถูกไหมอ่ะ
18 แปด
พอหนูได้18แล้วใช่ไหมทำไงต่อลูกเอามา
18ไปบวกกับหนึ่งค่ะ
เอาคำตอบที่ได้บวกตัวข้างบนตรงนี้อ่ะก็จะกลายเป็น18บวก1เท่ากับเท่าไหร่ลูก
7เอ๊ะ19
19ดังนั้นคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเป็น19ส่วนเท่าไหร่ก็มาดูที่โจทย์โจทย์คือส่วนอะไรลูก
ส่วน หกค่ะ
ส่วน6 หนูก็เอา6 มาใส่อ่ะเป็นอันจบ1ข้อยากไหม
ส่วนหกค่ะ
ยากป่ะ ไม่ยาก อ่ะ ดูอีกข้อหนึ่ง ดูอีกข้อหนึ่ง
ครูครับ
อ่ะ
ครูครับ
ค่ะ
ใช่ ที่ครูใช้หน้าจอหน้าอะไรครับ
ฮะ
สี่สิบ
ที่ครูใช้หน้าจอครูหน้าอะไรครับ
ไม่มีหน้าค่ะแชมป์ครูยังไม่ได้ให้ดูหน้าอะไรเลยครูให้ดูแต่หน้าจอครูเนี่ย อ่ะ ยังไม่ต้องสนใจแบบฝึกลูก ให้มองแต่หน้าจอครู การบ้านก็ยังไม่ต้องทำ อ่ะ ดูข้อที่สอง ดูข้อที่สอง โจทย์ว่าไงเอ่ย
เจ็ดเศษสี่ส่วนเก้าค่ะ
เจ็ด
เก้า
อ่ะ 7 เศษ
สี่ส่วนเก้า
4 ส่วน 9 อ่ะ ทำไงลูก เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ทำไงก่อนอันดับแรก
เอาเก้าไปคูณกับเจ็ดค่ะ
อ่ะ เอา 9 9 ซึ่งก็คือตัวข้างล่างถูกไหม นี่ คือตรงนี้ มาคูณกับ
คูณเจ็ด
7 เอามาคูณ
เจ็ด
อ่ะ ก็จะได้มาเป็น
เจ็ด
9 คูณ 7 9 คูณ 7 ได้อะไรลูก 9 7 เท่าไหร่เอ่ย
13ค่ะ
ฮะ
13
เออ 63 อ่ะ
63ค่ะ
พอได้ 63 มาแล้ว ทำไงต่อลูก
โอ้โหมัน
พอคูณเสร็จแล้ว ทำไงต่อลูก
บวกกับสี่กับสี่
บวก
เออเอาม
บวก
กับสี่
าบวกกับ
ค่ะ
4 ตรงนี้ เออ อ่ะ
สี่
บวก 4 63 บวก 4 ได้เท่าไหร่ลูก
63บวกสี่
67ค่ะ
อ่ะ ได้ 67 ดังนั้นเวลาตอบก็ตอบ 67
7
ส่วนอะไรลูก
เจ็ด
ส่วน9ค่ะ
อ่ะ ก็ดูโจทย์ โจทย์ส่วน 9 ก็เอา 9 มาใส่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยากไหมเอ่ย
ไม่ยาก
อ่ะ ดูอีก ให้ดูอีก ให้ยังให้ทำในตัวอย่างก่อน เดี๋ยวค่อยทำในแบบฝึก จะได้ทำได้อย่างไม่งงเนอะ อ่ะ
หนึ่งกับเจ็ด
โจทย์ข้อถัดมา
5 เศษ3ส่วนเจ็ด
อ่ะ 5
เศษสามเจ็ด
ผิด
เศษ3ส่วน7อ้าว ทำไง อ้าว เอา 5 มาคูณ 7 ได้เท่าไหร่เอ่ย
เอา5มาคูณ7
อ่ะเอาตัวล่างคูณตัวหน้าก็จะได้มาเป็น7คูณ5หรือก็5คูณ7นั่นแหละได้35
35 35
อ่ะได้35มาแล้วทำไงต่อ
เอา 35ไปบวกกับ3ค่ะ
ห้า บวกกับสาม
คูณเสร็จก็เอามาบวกกับ3ด้านบน นี่35บวก3เท่ากับเท่าไหร่ลูก
38ค่ะ
38ดังนั้นเวลาตอบก็ตอบว่าเศษ38ส่วนด้วยอะไรลูก โจทย์คือส่วน7เราก็ใส่ส่วน7อ้าวยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก
อ่ะ
ง่ายง่าย
ง่ายๆ คราวนี้ อันเนี้ยเขาให้หนูทำในรูปของจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินใช่ไหม คราวนี้กลับมา
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีก อ่ะหนูวงการบ้านไว้ที่หน้า6หน้า6เจอไหมลูก
เจอค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
น่ะหน้า6 1หน้า อ่านโจทย์นะเขาให้หนูเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินใช่ไหมก็ทำแบบที่เรียนเมื่อกี้เลย คราวนี้มันจะเพิ่มมาอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ เมื่อกี้จากจำนวนค้าให้อยู่ในเศษเกินคราวนี้เราจะทำไมทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของ จำนวน
จำนวนค่ะ
คละ อ่ะ เขาให้เศษเกินมา เขาให้เศษเกินมาคืออ่ะ14ส่วน3อ่ะดูหน้าจอก่อนลูก ดูหน้าจอก่อน คราวนี้เขาให้หนูทำเศษเกินเขาให้เศษเกินมาแล้วให้หนูเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละจะสลับกันแล้ว อ่ะ วิธีการทำ ให้หนูเอา ตัวล่าง ตัวส่วนด้านล่างเนี่ย หาร ตัวบน อ่ะ ยังจำการหารได้ไหมการหารหนูก็ตั้งหารเลย
ได้ค่ะ
ตั้งหารอ่ะ14อยู่ด้านใน3อยู่ด้านนอก อ่ะ วิธีการหารทำไงลูก ทำไงก่อนเร็ว3หาร14ทำไงก่อน เอา3 3หาร1ได้ไหมลูก3
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
คูณอะไรได้ 1มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีใส่
ทำไมปิด
0อ่ะ ลบกัน
ข้างบน
1ลบ0เหลือ1แล้วก็
หนึ่ ง
ดึง4ลงมา3คูณอะไรได้14ลูก
ไม่มีค่ะ
มีแค่อะไร อ่ะหนูก็ท่องไป
มีแค่สาม
3 คูณ 4 ได้12
12 ค่ะ
10
3คูณ5ได้15
15
มันทำไมแล้วเลย3 คูณ 5เลยไม่เอาดังนั้นเอาแค่3คูณ4อ่ะก็3
เจอแล้วค่ะ
4
คูณ
12
4ได้12อ่ะลบกัน เหลือ
หรือ
4ลบ 2เหลือ2 1ลบ
สอง สอง
สอง
1เหลือ
0
ศูนย์ค่ะ
อ่ะพอหนู ได้คำตอบแบบนี้แล้วใช่ไหม เราจะมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคะได้ก็คืออ่ะเดี๋ยว อ่ะ หนูเห็นด้านบนไหม4ด้านบน ให้
ศูนย์
ไว้ด้านหน้า นี่ เอา4นี่นะ ไว้ด้านหน้า แล้วก็2นี่นะ2ที่เป็นตัวเศษ เอาไว้ด้านบนอันนี้ แล้วก็ส่วนโจทย์คือส่วนอะไร3ก็ใส่ส่วน3แบบนี้ อ่ะ งงไหม
ไม่งงค่ะ
พอหารเสร็จคำตอบที่ได้ด้านบนนี่ที่ได้ด้านบนคือ4นี้จะอยู่ด้าน หน้า อ่ะเศษที่หนูเหลือหารเหลือจะไว้ด้าน บนเป็นตัวเศษ ส่วนด้านล่างก็ดูโจทย์เขาคือส่วน3ส่วนคำตอบก็ต้องคือส่วน3ยากไหม
ไม่อยาก
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก
น้องเอ๋ย
ไม่ยากอ่ะ คราวนี้ นี่คือวิธีที่1นะครูมีอีกหนึ่งวิธีให้ อันนี้คือแบบหารนะ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งวิธีแต่วิธีที่2เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ เลข ตัวล่างเนี่ยเลขด้านล่างเนี่ย อันนี้คือเลข3ถูกไหม หนูใช้ได้ไม่เกินแม่สุดคูณอะลูก ในสมุดมีสุดคูณถึงแม่อะไร
สองค่ะ
25ในสมุดมีถึงแม่25ถูกไหมดังนั้นวิธีที่ครูจะสอนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเป็นวิธีลัด ครูแนะนำให้ทำได้ไม่เกินให้ตัวส่วนข้างล่างเนี่ย ตัวส่วนตรงเนี้ยไม่เกิน25อ่ะมาดูว่ามันง่ายยังไงอ่ะเอาโจทย์เดิมก่อนนะ14 14ส่วน3เหมือนเดิมเลยหนูเอา3หนูดูในแม่สูตรคูณนี้ว่า3คูณอะไรได้14มีไหม
ไม่มี
มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมันมีแค่อะไร3คูณอะไร
12
มันมีแค่3 คูณ4ได้12ถูกไหม
42 12
อ่ะมีแค่ 3คูณ4หนูก็ใส่ไปเลย
เออ
หนูก็ใส่ไปเลย3คูณ4ได้12ถูกไหม อ่ะขาดอีกเท่าไหร่12ขาดอีกเท่าไหร่ได้14ลูก
สอง
12ขาดอีก
สอง
ก็นับไป12แล้ว13 10 4ก็ อีก2ก็ใส่ได้อ่ะอันนี้จะง่ายอ่ะมาลองดูที่โจทย์ อ่ะลองดูว่ามันง่ายจริงไหม
โอ้โห
อ่ะ คราวนี้โจทย์ข้อที่2ให้มาคือเท่าไหร่ลูก
24
24
20ลูก20ส่วน7อ่ะก็ไปดูซิว่า7คูณอะไรได้20มีไหม
ไม่มีค่ะ
มันมีแค่ 7คูณอะไรลูก7คูณ
ค่ะ สี่
2ได้
14
14อ่ะคำตอบหนูก็เขียนเลยว่า7คูณ2ได้14 14ขาดอีกเท่าไหร่ได้20ลูก
14เหรอ
หกค่ะ
อ่ะหนูก็ใส่6ด้านบน เสร็จแล้ว ยากไหม อ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่ะ โจทย์คือ16ส่วน5อ่ะ ดูในแม่สูตรคูณสิ5หนูก็เอา5ไปดูสิ5คูณอะไรได้16
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ของห้าคน
ไม่มี มีแค่เท่าไหร่ลูก มีแค่5คูณ3ได้เท่าไหร่ลูก
ได้ค่ะ
ได้15อ่ะดังนั้นเราก็เขียนเลยว่า5คูณ
คนสอง
3เท่ากับ15 15ขาดอีกเท่าไหร่ได้16ลูก
หนึ่งค่ะ
อ่ะหนูก็ใส่1ด้านบน เสร็จแล้ว ยากไหม
ไม่ยากเลยสักนิดเดียว
ไม่ยากเลยสักนิดเดียว อ่ะ งั้นเปิดไปดูหน้าที่6เอ้ยหน้าที่7ลูก หน้าที่7หน้าที่7โจทย์เขาให้มาว่าอะไรลูก อ่ะ7ส่วน3
7/3ค่ะ
อ่ะหนูดูหน้าที่7หน้าที่7มันจะโจทย์ข้อที่1คือ7ส่วน3ถูกไหมลูก
ค่ะ
อ่ะ วิธีการทำไง อ่ะหนูก็ดูซิว่า3คูณอะไรได้7ลูก
สาม
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี3คูณอะไรได้7ไม่มี ดังนั้นก็เอาแค่3คูณอะไรลูก
สอง
สอง
3 คูณ2ได้เท่าไหร่ลูก
ค่ะ
ได้หกค่ะ
ได้ 6
หก
อ่ะ ก็ทำไง ก็ใส่ไป3คูณ2ถูกไหม ได้6 6ขาดอีกเท่าไหร่ได้7ลูก6ขาดอีกเท่าไหร่ได้7ลูก
หนึ่ง
ไม่ให้ทำนะ ครูให้ดูครูก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะงง อ่ะครูถามอยู่เนี่ยว่า6ขาดอีกเท่าไหร่ได้7
หนึ่งค่ะ
1ดังนั้นข้อที่1ในหน้า7ก็ตอบว่าอะไร2เศษ1ส่วน3